มีเพลงใหม่ซะด้วย
ย้อนกลับมาทางด้านราชเพทายไพฑูรย์
น้องนอนไม่หลับหัวใจกระสับกระส่าย
เสียงต้องมาแล้วจ้า
น้องนอนไม่ได้ใจหายมาได้สิบคืน
เฮ้ย
หลับตาฝันไปตกใจมีคนเอาปืน
โอ้โห
มายืนมายืน
เฮ้ย
เขาจ้องจะยิงตรงนั้นไอ้เขาจ้องจะเล็งตรงเนี้ยเขาจ้องจะยิงตรงนั้นว้ายเขาจ้องจะยิงตรงเนี้ยว้ายหนูก็ตกใจตื่น
ตามมาแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
มันไหวไหมวะเนี่ย
ยืนเก่งหน้าดูเลยค่ะ
อะไรขนาดนี้เนี่ย
น้องนอนงุดงิดมันคิดอะไรไม่รู้
โอ้โห
ถูกตัวหลายคู่ที่ไม่เคยดูเคยเห็น
ไอ้คู่
มันเห็นงูตัวเป็น
ไอ้คู่ตัวเป็น
เฮ้ย อะไรวะ
มาละ
มารัดมาเข็น
ว่าไงคะ
เบล
งูจ้อง
มันจ้องจะฉกตรงนั้นงูจ้องจะฉกตรงนี้งูจ้องจะกัดตรงนั้นงูจ้องจะฉกตรงนี้ว้ายหนูตกใจตื่นเลยอะ
หน้ามันโอ๊ย อีหนู อย่าโดนลูก โอ้โห นี่เอาลูกมะพร้าวมาไว้หรือเปล่าเนี่ย
พี่บิ๊กโชว์
น้องนอนไม่หลับน้องนอนไม่หลับไม่ไหล
ว่าไงคะ
ร่างกายไม่ไหวหลับไปเพียงพับดอกตา หลับตาเห็นหมอรูปหล่อถือเข็มเดินมา
มาแล้ว
โชว์เข็มฉีดยาค่ะ
หมอจ้องจะฉีดตรงนั้นหมอจ้องจะฉีดตรงนี้หมอจ้องจะตรวจที่นั่นหมอจ้องจะตรวจที่นี่ว้ายหนูก็ตกใจตื่น
ได้ โอ้โห ว้าย โอ้โห ขอสามชาหน่อยค่ะ
สามชามาเลยค่ะ
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห เป็นไงผ้าบางเฉียบ
ชุดนอนไม่ได้นอน
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย อีหนูเฮ้ย
อะไรกูไม่เดียว
อีหนู
ถกอีกแล้วถกอีกแล้ว
แม่แล้วดิยำหน้าแม่งเลย
อีหนู มึงนี่
เพื่อน เพื่อนคงไม่รู้ตัวใช่ไหมว่าชุดเพื่อน
อี
ชุดเพื่อนมันบางอ่ะ
เธอใคร เธอ
ถามว่าไงคะ
นี่เร็ว ติดนมด้วย ขอบคุณพี่แอนค่ะ
มันบางขนาดนั้นเลยเหรอเธอ
เออไม่เท่าไหร่หรอก
มึงเพิ่งเคยใส่ใช่ไหมชุดนี้
ใช่ค่ะเขาเพิ่งเอามาให้หนูก็ลืมดูว่ามันบางบาง
อุ้ยตายแล้วจมูกโด่งจัดเลยเธอ
นี่เดี๋ยวอีหนูใครกันเนี่ยลูกเฮ้ยเป็นใครกันน่ะ
เธอทำไมเดินอย่างนั้นล่ะ
นี่
เดินเดิน
เขานี่เขาเขากรี๊ดกันน่ะบอกฉันหน่อยสิ
ปิดปิด ฮะ
อีนั่นเขาหน้าพิศวาสตรงไหน
อุ้ยตายแล้วตกใจหันมาเห็นหน้ามึง
น่ะ หันมาตอนแรกตกใจนึกว่าเยแลม
โอ้ยอีเบลอีเวน
มึงไม่ต้องไปอำเขาหรอก
ทำไม
กูหันมาแวบแรกกูนึกว่าพ่อแก่
อุ้ย
เฮียตัดเสียงกูไปเลยไป
นี่เดี๋ยว
นี่ดูฟันหล่อนะอีเวน
จะลอกกินหัว
ค่ะ